ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 13 เดือนตุลาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างโรมาเนียเจอกับออสเตรียนะครับผมได้ตรงให้ต่อออสเตรียไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมโรมาเนียเปิดบ้านเบียดเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาต่อเนื่องนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับ มาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลโลกโซนยุโรปนะครับเป็นคู่ระหว่างสโลวีเนียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับสโลวีเนียอยู่อันดับที่50ของโลกนะครับส่วนสวิตอยู่อันดับที่17ของโลกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 01:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าสวิตเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างสโลวีเนีย3นัดล่าสุดที่ผ่านมาเสมอมา2นัดเลยแพ้ไป1นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับโคโซโวมาด้วยสกอร์0-0นะครับฟอร์มดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างสวิต3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะมาทั้งหมด3นัดเลยนะครับ7นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับในนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะสวีเดนมาด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มดูดีมากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างสโลวีเนียจะไม่บบ 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีสโตยาโนวิชแม็กเอลนิกและก็เบนจามินเซตโก้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างสวิตก็ไม่บบ 4-5-1 เหมือนกันนะครับนำทัพมาโดยกานิชชาก้าโรบินวากาสและก็วินเอมโบโลนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นสวิตเปิดราคามาต่อครึ่งควบนะครับถือว่าเปิดราคามาต่อน่าสนใจเลยนะครับส่วนตัวผมชอบไปทางทีมเยือนอย่างสวิตมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้สวิตดูดีกว่าและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อสวิตเซอร์แลนด์ไปในราคาครึ่งควบนะครับยังมีครั้งนะครับฟันต้องให้ต่อสวิตเซอร์แลนด์ไปในราคาครึ่งควบนะครับผมมองว่าอยู่ทีมเยือนน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ